สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นชาวกัมพูชา หลังจากที่พวกเขาได้เห็นการประกาศเตือนจากรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ว่าห้ามใช้วาทกรรม แอบอ้าง หรือนำสหรัฐอเมริกาเข้าไปเกี่ยวข้องในการเดินขบวนเรียกร้องเกาะกูดของชาวกัมพูชาที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อชาวกัมพูชารวมตัวกันประมาณสิบกว่าคน ชุมนุมประท้วงเพื่อกดดันรัฐบาลฮุนมาเน็ตให้ผลักดันประเด็นเกาะกูด และปราสาทตาเมือนธม ฟ้องร้องดำเนินคดีกับประเทศไทยต่อศาลโลก ซึ่งจากนั้นไม่นานรัฐบาลสหรัฐอเมริกาก็ออกคำเตือนไปยังชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ที่กำลังรวมตัวกันประท้วงทำกิจกรรมทางการเมือง ว่าห้ามใช้วาทกรรม แอบอ้าง หรือนำสหรัฐอเมริกาเข้าไปเกี่ยวข้องกับการชุมนุมดังกล่าว ที่ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกาและประเทศไทย หากมีการฝ่าฝืนคำเตือน รัฐบาลสหรัฐอเมริกามีสิทธิ์อันชอบธรรมในการดำเนินคดีและขึ้นบัญชีดำต่อผู้ชุมนุมดังกล่าว นั่นจึงทำให้สื่อกัมพูชาไม่พอใจและวิพากษ์วิจารณ์ต่อท่าทีของสหรัฐอเมริกาที่มีต่อชาวกัมพูชาในเรื่องนี้ เรามาฟังกันว่าชาวกัมพูชาจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นที่หนึ่งของชาวกัมพูชา โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า มันถูกต้องแล้ว ยังไงสหรัฐอเมริกาก็ต้องปกป้องประเทศไทย พวกเขามีฐานทัพอยู่ที่ประเทศไทย ซึ่งทหารของอเมริกาก็ชอบเดินทางมาเที่ยวหญิงไทยอยู่เป็นประจำ พวกเขาจึงมีผลประโยชน์ร่วมกัน ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า อเมริกาคงน้อยใจที่กัมพูชาให้ความสนใจจีนมากกว่าอเมริกาในตอนนี้ พวกเขาไม่เข้าใจถึงปัญหาที่แท้จริงในเรื่องนี้ จงอย่าทำตัวเป็นเจ้าของทุกสิ่ง เพราะยังไงอเมริกาก็เพิ่งเกิดได้ไม่นาน ห่างจากกับกัมพูชาตั้งหลายพันปี ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวด้วยความสงสัยต่อเรื่องนี้ว่า มันก็น่าแปลกใจนะ ที่การเรียกร้องความถูกต้องนี้ กัมพูชาทำมันในหลายๆประเทศ อย่างเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ผู้คนต่างให้ความสนใจกันเป็นอย่างดี แต่ทำไมตัวร้ายอย่างสหรัฐอเมริกาถึงกลัวเรื่องนี้ล่ะ มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า อเมริกาและประเทศไทย พวกเขาคบหากันในฐานะเจ้านายและทาส จึงมีนิสัยคล้ายคลึงกัน คือชอบแย่งดินแดนและของมีค่าจากประเทศอื่นไปเป็นของตัวเอง และก็ชอบสร้างหนังหลอกลวงคนทั่วโลก ว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นคนดี ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า การเรียกร้องนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ทำไมพวกเรากัมพูชาจะต้องกลัวคำเตือนของพวกเขาด้วยล่ะ ในเมื่อกัมพูชากำลังจะประกาศความจริงให้ทั่วโลกได้รับรู้ ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มีมุมมองที่แตกต่างต่อเรื่องนี้ว่า การเดินขบวนประท้วงเป็นสิ่งที่ทำถูกต้อง แต่ก็ไม่ควรเอาธงชาติของอเมริกามาเดินขบวนร่วมด้วย ฉันจึงไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมพวกเขาถึงได้ประกาศในการตำหนิเรื่องนี้ ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ประชาชนกัมพูชาเดินขบวนเพื่อต้องการเรียกร้องสิ่งที่ถูกต้อง แต่รัฐบาลของกัมพูชากลับนิ่งเฉย ไม่ยอมที่จะต่อสู้ในเรื่องนี้ มันไม่มีอะไรจะต้องอธิบายแล้ว เป็นเพราะว่าผู้นำของกัมพูชาอ่อนแอ ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า อเมริกาควรเตือนประเทศไทยมากกว่าที่พวกเขาพยายามจะขโมยทุกสิ่งไปจากกัมพูชา นั่นเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก ตอนนี้ประเทศกัมพูชายังใจดีที่ไม่ร้องเรื่องนี้ต่อศาลโลก หวังว่าอเมริกาจะกดดันประเทศไทยมากยิ่งขึ้น ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ฉันไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมอเมริกาถึงตั้งกำแพงภาษีให้กัมพูชาสูงกว่าประเทศอื่นๆในอาเซียน เพราะอเมริการู้ว่ากัมพูชาไม่ยอมก้มหัวให้อเมริกาในยุคของทรัมป์ง่ายๆ เราทำถูกต้องแล้วจงเดินหน้าต่อไป มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า อเมริกาไม่เคยให้อะไรต่อกัมพูชาเลย พวกเขาหวังแต่แรงงานและข้าวสารจากกัมพูชา และทำไมพวกเราชาวกัมพูชาจะต้องแคร์อเมริกา ตอนนี้มีเพียงจีนเท่านั้นที่มีความจริงใจต่อกัมพูชา เรามีแค่นี้เราก็สามารถอยู่ได้ ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า จริงๆแล้วคนที่สร้างแผนที่ลวงโลกก็คืออเมริกา พวกเขาสร้างทุกอย่างให้เป็นของตัวเอง และค่อยๆแบ่งส่วนแบ่งเหล่านั้นให้กับประเทศที่ยอมเลียตูดอเมริกา อย่างอิสราเอลและประเทศไทยไงล่ะ ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า มันไม่มีอะไรจะต้องกลัว ขอให้ประชาชนกัมพูชาเดินหน้าต่อไป เราจะทำให้ทั่วโลกได้รับรู้ว่าประเทศไทยกำลังจะแย่งชิงอะไรไปจากกัมพูชาบ้าง จงเดินหน้าประกาศความจริงไปทั่วโลก มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า การเดินขบวนจะช่วยให้ทั่วโลกได้เห็นว่าประเทศไทยนั้นเลวแค่ไหน แต่ขั้นตอนต่อไปนั้น รัฐบาลกัมพูชากำลังจะยื่นหนังสือ เพื่อเรียกร้องให้เกาะกูดและปราสาทตาเมือนธมกลับคืนมาสู่ดินแดนเดิมของพวกเขา ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ทุกๆคนต้องช่วยกันทั้งโลกออนไลน์และในชีวิตจริง อย่าปล่อยให้ประเทศไทยขโมยแผ่นดินและวัฒนธรรมของกัมพูชาไปง่ายๆ พวกเขาจะทำมันไม่ได้เหมือนในอดีตอีกแล้ว เมื่อชาวกัมพูชาลุกขึ้นมาสู้ ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า สื่อไม่ควรนำเสนอข่าวว่าอเมริกาเตือนแบบนี้ เพราะฉันคิดว่ามันไม่มีการเตือนอะไรแบบนี้เลย เพราะที่นั่นทำได้ทุกอย่าง สามารถเดินขบวนได้อย่างเสรี สื่อนี้กำลังปกปิดความจริง มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มาเปรียบเทียบในเรื่องนี้ว่า ประเทศเกาหลีใต้และประเทศญี่ปุ่นไม่เห็นจะมีปัญหาในเรื่องนี้เลย พวกเขายังให้ความสนใจมากอีกด้วย แต่ทำไมอเมริกากลับปกป้องประเทศไทยในเรื่องนี้ บางทีพวกเขาอาจจะอยู่เบื้องหลังการขโมยแผ่นดินของกัมพูชาในทุกครั้งก็ได้ มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า นั่นเป็นเพราะว่าประเทศไทยได้มอบส่วนแบ่งให้กับอเมริกา เพื่อให้อเมริกาเข้ามาขุดเจาะเอาพลังงานรอบๆเกาะกูดไป พวกเขาถึงปกป้องเรื่องนี้ออกหน้าออกตา ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า รัฐบาลกัมพูชาควรนำเรื่องนี้ไปฟ้องต่อศาลโลกได้แล้ว ไม่ควรปล่อยให้นานเกินไป เพราะจะทำให้เกาะกูดเสื่อมสภาพลงไป จากการดูดเอาพลังงานของประเทศไทยและประเทศสหรัฐอเมริกา ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่าทำไมกัมพูชาจะต้องฟัง ในเมื่อเกาะกูดและปราสาทตาเมือนธมเป็นของกัมพูชา ซึ่งชาวกัมพูชากำลังเรียกร้องให้ของของกัมพูชากลับคืนมาอย่างถูกต้อง และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวกัมพูชา โดยเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า อเมริกาก็ไม่ได้แตกต่างอะไรไปจากประเทศไทย พวกเขาเป็นพวกอพยพและแย่งชิงดินแดนจากคนท้องถิ่นไปเป็นของตัวเอง และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวกัมพูชา หลังจากที่พวกเขาได้เห็นการประกาศเตือนจากรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ว่าห้ามใช้วาทกรรมแอบอ้าง หรือนำสหรัฐอเมริกาเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเดินขบวนเรียกร้องเกาะกูดของชาวกัมพูชาที่ประเทศสหรัฐอเมริกา หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
คุณที่คลิกเข้ามาไม่ว่าจะมาจากที่ไหนคุณคือกำลังใจให้เราทำต่อไปไม่เคยหยุดไกลทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกการแชร์ที่ให้เรารู้สึกยินดีที่ได้ K